พี่หลีเอาไปแล้ว ไปแล้วตา ตาไปแล้วลูก
วันนี้เราจะทำคอนเทนต์กันนิดนึงค่ะ
ทำคอนเทนต์อะไร อิจฉาคนข้างหลังนะเราไม่ค่อยอยากพบเขาเลยอะ เขามาทีไรเขาทำให้เราดูหุ่นไม่ดีแล้วเราหมองเลย
เฮ้ยหนูลืมเติมปากเลยเนี่ย
ฮะ เติมไปสิลูก
ไม่เป็นไรค่ะ หนูพูดเล่น
วันนี้เราจะทำอะไรคะ
วันนี้เราจะซุ่ม happy birthday คนนะคะ
พูดเสียงหนักแน่นสิวิมาลา
เดี๋ยวเขาได้ยิน
เอาเงาเงา
เดี๋ยวเขาได้ยินวันนี้เราจะมาซุ่ม
เอาปิ้งกันก่อนลองดูซี่ใส่ ให้ดูมี
วันนี้เราจะมาเนี่ย
วันนี้หน้าวันนี้อารมณ์ดีเมื่อวานโดนแม่ดุเป็นไง
ก็ต้องทุกวันค่ะไม่งั้นก็กลับบ้านไม่มีความสุข
อุ้ยดูดิมันบอกว่าถ้ามันไม่โดนหนิงดุกลับบ้านไม่มีความสุขใช่เหรอ
รู้สึกเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนสารกระตุ้น
อ๋อ ต้องมีตัวกระตุ้นใช่ไหม
ต้องมีสารกระตุ้นเข้ามาในร่างกาย
ถือไลฟ์ใช่ไหมคะพี่ถือไลฟ์ไปให้
เมื่อกี้เห็นพี่จิ้มอ่ะ ไปดูใน story พี่นิกอะ ลง story แล้ว แล้วมีแบบไปแชร์เขาต่อยไหม
ขออนุญาตแชร์
ภูมิใจเนาะอะไรที่ทำอย่างนี้แล้วภูมิใจนะ ภูมิใจนะ ไม่ใช่ต้องบอกน้องๆเข้าไปว่าก่อนที่จะลงอย่างเงี้ยพูดว่าอะไร
พี่หนิงดูแบบแขนสักแขนของแรงอ่ะเฮ้ยถ้าลงนะเตรียมจองวัดได้เลย
แล้วภาพในหัวหนูคือสกูตเตอร์แบบยืน
เออเก่งมากลูกพี่ไม่เข้าใจ ทำไมวันนี้ผมตรงอ่ะ
หนีบมา
แล้วมองหลายรอบใครวะ
ใครกัน โทษนะคะจัด เดี๋ยวนะ ฝากดูในเพจพี่หนิงหน่อยว่าเป็นภาพแนวตั้งแนวนอน ถ้ามันเป็นแนวแบบแนวขวางพอจะ
แล้วมันเป็นร่องน้ำอ่ะมันก็เบรกอัตโนมัติ กับแบนแบบมอเตอร์ไซค์
อ๋อ คือแนวนี้ได้ เออ อ๋อโอเคเออ work นี่ทำอะไรอ่ะ แอบแอบ แอบแอบ
เดี๋ยวบล็อกก่อนบล็อกก่อน
ฉันก็ไม่ได้แต่งหน้า
เดี๋ยวบังกล้องใหญ่นะเดี๋ยวบังกล้องใหญ่
แก ไม่ค่ะหน้ามืดเฉยๆไม่แก่ไม่แก่ อะไรค่ะ ร้องเพลงกับพี่เป็น แอบดูพี่มิกก่อน ผู้จัดอยู่นี่ พี่วาวาถามว่าผู้จัดไปไหน
ผู้จัดอยู่นี่ ผู้จัดมากองทุกวัน เป็นผู้จัดที่มากอง ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ Happy
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
ที่บอกว่าค่ะขออนุญาตให้นางเอกยืนตรงกลางค่ะขอให้นางเอกยืนตรงกลางนะคะ ฝั่งนั้นประกบตัวร้ายนะคะ
โอเคครับ
โอเค
โอเคพร้อมครับ
อ้าวแล้วตัวร้ายเนี่ยประกบเนี่ย
โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
ให้ขอทีมงานเข้ามาหน่อยเร็วที่ใส่เสื้อมี
อวยพรนะครับอวยพรนะครับ ให้ละครบ่วงวิมาลานะครับเรตติ้งสูงๆดังๆทุกคนเลยนะครับ
วันนี้พี่ต่อก็เลยส่งมาแสดง มาเด็กๆเข้ามาเร็ว
แม่ใครใส่เสื้อเข้ามาใครใส่เสื้อพลอยเข้า
ใช่ค่ะค่ะพี่หนิง
ใครใส่เสื้อมีเข้าไปเลย แล้วใครใส่เสื้อมีเข้ามาแล้ว มาเยอะเลยเร็ว
โอเค
ถ้าแกนั่งขี่มาก
เดี๋ยวนะคะ
วิดีโอป่ะเนี่ย
โอเคพร้อมนะครับ โอเคพร้อมนะครับหนึ่งนับเลยหนึ่งสองสาม
นับเลยก็ไม่ถึง
หนึ่งสอง ถ่ายไปเรื่อย
เย้
mini heart หน่อย mini heart
เฮ้ยเฮ้ย
เบียร์สิบผ่าน
เดี๋ยวนะ
คือคนดีของพี่น้องจะดังขึ้นอีกเยอะๆสาธุค่ะมาพี่ถือให้
เดี๋ยวนะคะ พี่วินรับหน่อยครับ
เราได้อยู่นะโอเคขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ฮะ
น่ากิน
นะ
ขอเลย
คนในไลฟ์บอกว่าน่ากินมิกไม่ใช่น่ากินเค้ก ใช่ป่ะ น่ากินมิก ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วค่ะได้ค่ะ
เราทำการแสดงกันต่อ
ไม่มีข้าวสัตว์มา Happy Birthday เหรอ
ใช่เพื่อมิกเลย
โอ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักมากเลย
ยังจะกล้ากินอีกเหรอเดี๋ยวสิวขึ้นหน้า ยังจะกล้ากินอีกเหรอตอนเนี้ย แล้วยังไง
ให้กินหนึ่งวันให้กินแค่ชิ้นเดียว
กินเค้กพี่มิกแต่โดนแม่ด่า แต่โดนแม่ด่า โอ้อยู่เป็น ไปละมิถ่ายป่ะมิมีถ่ายใช่ป่ะ โอเคมิเข้าใจขอบคุณครับ รู้สิ พี่หนิงโป๊ะแตกตลอดอะ
ไม่รู้
วันนี้พี่หนิงก็โชว์การแสดง
เก่งมาก
ขับรถโชว์พี่มิกให้พี่มิก ดีใจ
ใช่ พี่ต่อ happy กว่า ถ้าใครในไลฟ์จะไม่เห็นนะฮะไปดูใน story ผม
story มิกทองระย้า
ตามที่ไหนช่วยพี่หนิงติดตามที่ไหนนะเดี๋ยว
ฮะ
มีใน YouTube ใช่ไหม
เราไปดูใน YouTube หนิงปณิตาเราไปดูใน YouTube หนิงปณิตา Official ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหน้ากองกันนะคะวันนี้ถ่ายอยู่สตาร์ไลท์ค่ะวันนี้สตาร์ไลท์เป็นโรงแรมของคุณกันนะคะที่คุณ ปารมิตามีหุ้นด้วย นะคะถ้าใครยังจำกันได้กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ก็ใกล้แล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เขาเตรียมจัดงานคริสต์มาสกันละเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ
ไกลนิดนึงแต่ลงทุน
ไกลนิดนึงค่ะแต่ว่าสวยมากอ่ะ นี่ ดูตรงนี้ตรงนี้ก็สวย นี่ก็สวย มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายแล้วสวยมากเลยนี่ตอนเย็นๆนะพระอาทิตย์ตกนะโอ้โห แสงสวยสุดๆอะ เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะได้ดู teaser กันแล้วนะคะ แต่ถ่ายทำยังไปไม่เท่าไหร่ไงยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ตอนนี้กำลังเร่ง speed เลยค่ะ
ตัด teaser แล้ว แต่ถ่ายทำยังไม่ถึงครึ่งทาง
แต่ teaser ก็มันแล้วนะต้อง รอ
แต่ยังไม่ถูกใจพี่อะฉากที่พี่อยากขายก็ยังไม่ถ่าย
ใกล้แล้ว
นี่นะคะ สวยไหม นี่
วันนี้แอบครึมนิด
วันนี้ท้องฟ้าแอบครึมนิดนึงทุกวันที่นี่ท้องฟ้าจะสวยมาก
เมื่อวาน
ชุด อ้าวเป็นไรอ่ะ
อะไรอะร้องไห้
เป็นไรอ่ะ เป็นอะไรใครทำอะไรใครทำอะไรคะลูก
จะตามป้าปูขึ้นไปดูข้างบน
อ๋อป้าปูทำงาน
จะไปดูพี่มิกกันเหรอลูกแล้วทำไมอ่ะ
ใช่ จะไปดู happy birthday
แล้วยังไง
แต่ป้าปูบอกว่ารออยู่ข้างล่าง
ไม่ลูกข้างบนเขาทำงานกันลูก
ทำงาน
ป้าไปกินขนมป่ะกินซาลาเปาไหมป้าหนิงให้ซาลาเปาไหม
ไปไหมซาลาเปาไส้ครีม
กินซาลาเปาไส้ครีมไหมป้าให้ซาลาเปา
หลังไม่ได้มาแล้วนะ
ถ้าร้องไห้งอแงไม่ได้มากองนะลูก
ไม่ร้องแล้วไป
ป้ากินซาลาเปากัน
เสียใจบอกไม่มีใครสนใจหนูเลย
โอ้ยตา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 ย
ไปนั่งเล่นตรงนู้นไม่ร้องไห้แล้วเงียบก่อน
เมื่อไหร่เชนจะมาถ่ายบ้างคะ เราไม่บอกนะคะว่าเรื่องนี้เรามีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง เรามีเซอร์ไพรส์หลายตัวละคร เลยต้องรอติดตามเอ๊ะแล้วอยู่ๆอ้าว คนนี้เป็นคนที่พี่เกลียดคนนี้เป็นคนที่พี่เกลียดที่สุดในกอง เป็นคนที่พี่เกลียดที่สุดในกองดูดิ ดูสิดูหุ่นดู ดูดูดู ดูมันนี่ดูมันทำดิมันกวนประสาทจะไปไหนบอกมาจะไปไหน จะไปปล่อยปลา
ไม่ใช่ค่ะ
ปล่อยปลาคือลี่คู่นะ
ปล่อยปลาคือรี่คู่คืออะไรคะ
ขี้ จะหนีไปขี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไปที่รถแป๊บ
ออกไปที่รถนึกว่าจะแอบหนีไปปล่อยปลา
แป๊บเดียว 2 นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาเข้าฉากแล้ว
โอเคดูหุ่นดิ ดูหุ่นดิโอ้ยตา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 ย
ไป
โอ้ย
เข้าห้องน้ำ
น้องสาวไปเข้าห้องน้ำ เนี่ยพวกนักแสดงเวลาไปอย่างเงี้ยรู้เลยแอบไปขี้
เวลาแห่งความสุขนะคะพี่หนึ่ง
เวลาแห่งความสุขนะคะ เดี๋ยวมาดูลีลาผู้กำกับวันนี้ยังไม่ได้ทะเลาะกับผู้กำกับโชว์เวลากำกับดุมาก
ที่ถามพี่ว่ามันคืออะไรพุทราที่ว่าเป็นอะไร แอปเปิลอ่ะแอปเปิลอ่ะ อ๋อ พุทรา
พอกินแล้วมันก็คือไม่รู้เลยว่าคืออะไร
มาดูความเรียบร้อยจริงเลย
เขาจริงจังกับงานอยู่วันนี้เขาไม่กล้าแผลงฤทธิ์เพราะว่าเขาแผลงฤทธิ์ไปแล้วรอบหนึ่ง เขาจริงจังกับงาน เดี๋ยวหนิงไปทำงานก่อนนะคะเพราะว่าจะถ่ายจริงแล้วเดี๋ยวไปดูหน้ามอก่อน แล้วก็ คิดถึงทีมงานทุกคนค่ะขอบคุณพี่โอบาค่ะแล้วก็ร่วมอวยพรน้องมิกนะคะHappy Birthday ให้น้องมิกกันนะคะจริงๆก็คือวันจริงคือเมื่อวานนี้ นะคะเมื่อวานวันนี้ก็มาเอ้ย ไม่สิวันจริงคือวันที่28คือวันอาทิตย์วันนี้เพิ่งมาถ่ายละครนะคะ คุณวาวาคะเขียนข่าวเยอะๆนะคะบ่วงวิมาลาเป็นละครเตรียมปังนะคะคุณวาวา พี่หนิงถ่าย เข้มกับมุก อีกทีสิคะ เย่โอเค ทำงานก่อนนะเพราะว่ากำลังจะถ่ายแล้วบ๊ายบาย